ไฟถนนโซล่าเซลล์สีเหลือง warm ให้ความสว่างเข้ม สองร้อย ตารางเมตร แล้วยังสามารถประดับตกแต่งเพิ่มบรรยากาศบริเวณรอบบ้านรอบสวนได้ด้วยครับ สินค้าคุณภาพจากค่าย Modi Solar รุ่น SLT สี่สิบเจ็ด หน้าโคมเกรดพรีเมียม ลูกปัดเลนส์นูนแล้ว หนึ่ง ช่องมีถึง สอง แอล อี ดี เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดปุ่ม Wake Up ครั้งแรกเพื่อเปิดโหมดการทำงานนะครับ เมื่อฟ้ามืดปุ๊บจะเปิดเอง เมื่อฟ้าสว่างจะดับแสงเอง รุ่นนี้เปิดได้ สาม ฟังก์ชันนะครับผมกดปุ่ม auto ที่รีโมทจะเป็นฟังก์ชันสว่างค้างทั้งคืน สว่างค้างอย่างเดียวไม่มีเซ็นเซอร์ ฟังก์ชันที่ สอง กดปุ่ม M ที่รีโมทจะเป็นโหมดเซ็นเซอร์ไฟหรี่นะครับ แสงไฟหน้าโคมจะ drop ความสว่างลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคนเดินผ่านจะสว่างจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์นาน สามสิบ วินาที และฟังก์ชันที่ สาม กดปุ่ม M อีกหนึ่งครั้งจะเป็นโหมดเซ็นเซอร์แบบไฟดับ แสงไฟหน้าโคมจะมืดสนิทนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านจะสว่างจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง นาทีเลย ซื้อ หนึ่ง ตัวได้ถึง สาม ฟังก์ชันนะครับ มีทั้งแสงขาวและแสงเหลืองให้เลือก สว่างปลอดภัยไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาทรับประกันให้ หนึ่ง ปีพิกัดตะกร้าครับ